แห่ผ้าป่าในดอก คีนมิวสิก จ้ะ ดนตรีมันมีทางเดียว สวัสดีค่ะ ใครเนี่ยบ่ได้
แม่น
เอาเมนเตโอ้ยสบายดี โตขึ้นตั้งเยอะ โอ้ยโอ้ยโทรศัพท์ข่อย เปียก เราต้องวนสามรอบค่ะสามรอบ ผ้าป่า วัดบ้านโนนศิลา หมู่บ้านเล็กๆค่ะ นี่ โอ้โห <laughs> ประเพณีบ้านเฮา ทุกคนมีความสุขค่ะ ไปทางนู้นค่ะ ไปทางนู้น เออ ได้ละ ไปทางนู้นลูก ไปทางนู้น บ่ต้องโยดพี่เด้อ เออ โอเค หน้าขาว หน้าขาว บ่แม่น เพิ่นย่านถือกล้องเพิ่น
เอาใส่ถุงให้เราได้ไหม
เอาแล้วตัว สงกรานต์ สงกรานต์บ้านโนนศิลาพร้อมผ้าป่า นี่บรรยากาศ
อะไรแก้ว แนวแอลกอฮอล์นั่นเอง ไปเดินล็อก ไปเดินล็อก
สามรอบค่ะ
ปัจจัยทาน การ รักษา สงกรานต์ชาติประเพณีฮีต 12 คอง 14 รักษาไว้ให้ดี ลูกหลาน ลูกหลาน เงินทองของในพระพุทธศาสนามาฝังไว้ในดิน เพราะว่าฝังไว้ในดินนะคือทาน ผลกุศลผลทานเนี่ยสินำเฮาไปทุกชาติทุกภพ เงินทองของนอกกาย ถ้าเราทิ้งไว้ เมื่อเราตายแล้วจะเป็นของคนอื่นทันที
สวยค่ะสวยสวย
ถ้าเราฝังไว้ในพระพุทธศาสนาหรือฝังไว้ในดิน เงินส่วนนี้จะติดตามเราไปทุกภพทุกชาติ
ครบแล
ลูก้หลานคอยรักษาประเพณีฮีต
ว สามรอบ
12 คอง 14 ไว้ให้ดี โอ้ ดีใจหลาย ดีใจนำลูกนำหลานที่มาร่วมกันรักษาฮีต 12 คอง
ก็เข้าวัด
14 ของเฮาไว้ รักษาไว้ให้ดี รักษาวัด รักษาวา รักษาพระ รักษาเจ้าไว้ สาธุ ลูกหลานมาทุกคนก็หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัย หายเคราะห์เสนียดจัญไร ขอให้มีแต่ความเจริญก้าวหน้าเงินไหลนองทองไหลมา
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เฮาทำไปหลายเท่าใดก็ยังได้บุญหลายเท่านั้น ได้บุญกุศลผลทานของลูกหลานญาติพี่น้อง ขอเชิญทุกคนมาร่วมกันบริจาคทาน เพื่อเอาเงินฝังไว้ในพระพุทธศาสนา คือฝังไว้ใต้ดินนี่ล่ะ เงินทองก้อนนี้บ่ไปไส
สวัสดีค่ะคุณแม่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ถอยหอยตามเฮาไปทุกภพทุกชาติ เพราะฉะนั้น เงินส่วนนี้คือเงินที่ฝังไว้ในพระพุทธศาสนา หรือฝังไว้ใต้ดิน เวลาเงินเนี่ยแบ่งเป็นสามส่วน ส่วนหนึ่งใช้หนี้เก่า คือเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ ส่วนที่สองเป็นสภาพของเฮาคือเลี้ยงลูกเลี้ยงเมีย
ต้น
คือสภาพของเฮา
ต้น
ส่วนที่สามคือฝังไว้ใต้ดิน ฝังไว้ในดิน ก็คือส่วนนี้ ส่วนลูกหลานจะต้องบริหารดำเนินการในงานนี้
โอ้ไปมุดสต็อป
คือเอาฝังเงินไว้ใต้ดิน
บายบายมุดสต็อป บายบาย
เงินส่วนนี้เมื่อเฮา